จะมาพาดูรวมรุ่นโตโยต้าตัวท็อปไม่พอเรามีลดราคาพิเศษด้วย เฮ้ย
อะไรลูก
ใช่เหรอ เราลดอีกนะ
มาลดอีกเหรอ
เราไม่ใช่ สามห้าเก้า นะคุณแม่รู้ปะ
มันมันเท่าไหร่อะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกรีวิว อี พี ยี่สิบสอง กลับมาแล้วค่ะ
เย้วันนี้เรามีอะไรเด็ดๆป่ะคะลูก
วันนี้เราจะมาพาดูรวมรุ่นโตโยต้า
อ่าฮะ
ตัวท็อปเหมือนเดิมว่าแบบ เอ้ย รุ่นท็อปๆอะ
อ่า
แล้วก็ไม่พอเรามีลดราคาพิเศษด้วย
ก็คือเดี๋ยวคุณแม่สรุปก่อนเหมือนสับสนนะคะก็คือตอนนี้ก็คือวันนี้เน้นโตโยต้ามีตั้งแต่
อ่ะ ใช่
วีออส Altis
เอาติสแคมรี่
Camry เอ้ยแต่ขาดอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ยาริส
เออ
เออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะนี่ก็คือเนี่ยมีมีประมาณเนี่ยที่เป็นรถอ่าเขาเรียกว่ารถซีดานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เราเน้นซีดานไงวันนี้
อ่าเน้นซีดานก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะลูก วีออส
เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ
อ่า เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วก็วันนี้บอกอีกทีนึงก็คือมีโปร
ไฮไลท์เราคือลดราคาเลยนะวันนี้
ทั้งลดราคาทั้งเรื่องโปรโมชั่นอ่าคุณแม่บอกอ่ะโอเครอบนี้เอาเต็มเลย
ราคาพิเศษอ่ะ โอเคจัดไป
เขาบอกว่าอ่ะ marketing เขาบอกว่าไอ้ขอหน่อยขอที่เป็นแบบว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบหนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงโควิดนะคะอ่ะคันนี้เป็นไงคะลูก
อ่าค่ะ ค่ะ เริ่มจากคันนี้เลย Vios หนึ่งจุดห้า Dual
ค่ะ
ค่ะ ปี สิบหก
จ้ะ
อ้าวทำไมวันนี้เงียบจังอะ
อ่านี่ถามหนูอยู่นะไม่ใช่หรอกคุณแม่แบบพอปิดแมสแล้วมันรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะเวลา
อ่ะ
เออเวลาจะแบบว่าจะพูดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ คัน คันนี้นะคะ มาอยู่ที่ประมาณแสนสอง
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่ากิโลนะคะราคาจากสามแสนหกหมื่นเก้าพันลดเหลือ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะลดไปหนึ่งหมื่นแต่ถามว่าลดราคาประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราลดน้อยนะหมื่นหนึ่งก็ถือว่าลดเยอะนะ
ไม่ เฮ้ย
อะไรลูก
ใช่เหรอ เราลดอีกนะ
มาลดอีกเหรอ
เราไม่ใช่ สามห้าเก้า นะคุณแม่รู้ปะ
มันมันเท่าไหร่อะคะ
คันนี้เหลือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้ว
อ๋อสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ใช่ใช่มีคนกระซิบมาว่าเหลือสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทแล้ว
โอเคโอ้สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทได้ วีออสนะคะ
ค่ะ
ตัวโฉมนี้นะคะ
คันเนี้ย
ผ่อนประมาณเท่าไหร่หกเจ็ดพันบาท
สามสี่ห้า
ถ้าถ้าไม่ดาวเลยนะเพราะว่ารถที่ร้านเราเนี่ยเริ่มต้นดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือถ้าไม่ดาวเลยก็ส่งไม่ไม่ประมาณสักหกเจ็ดพันประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
อ่านะคะเงินเดือนประมาณสักหมื่นสองหมื่นสี่อะไรประมาณนี้ก็ซื้อได้
ค่ะ คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าป้ายแดงมันอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
หกแสนหกหมื่นเก้าพันตอนนี้
ตอนนี้เราลดลงมาหั่นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดง
เฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงก็หกหกเก้า
ก็มัน
ตอนนี้ขาย สามสี่ห้า
เออเออใช่ใช่ใช่เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่ะ
<laughs> นี่เป็นตัวไหนลูกเป็น วีออสตัวไหนคะ
เป็น Vios ตัว
ตัว E
ตัวอะไรอ่ะ
ตัว E
ดู ดูไงอ่ะ
ตัว E คุณแม่เห็นแม็กคุณแม่ก็รู้แล้ว
เก่งจังเลย
อ่าเห็นแม็กเป็น หนึ่งจุดห้า E นะคะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าลองดูภายในเป็นไงเพราะว่าปกติตัว E กับตัว J เราจะพอรู้หรอกตัว J มันจะเป็นล้อล้อกระทะแต่นี่มันเป็นตัวล้อแม็ก
ค่ะ อ่า คุณแม่พาดูเลย
อ่า อ่าหนูพาดูซิว่าอะไรยังไง
อ่ะเข้ามาเลยค่ะ
ภายในเป็นไงเบาะเป็นไงบ้างคะ
ข้างในเป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าแล้วก็เดินด้ายสีฟ้าตรงกลาง
เบาะผ้าดูแลง่าย ใช่ ขออนุญาตออกนิดนึงอึ๊บ
อืมดู option มันมีอะไรบ้างคะถ้าเป็นตัว E
อ่า ออปชันตัว E มีอะไรบ้างเหรอ
อืม
มีอะไรดีอ่ะ อ่า มีสาย ยู เอส บี
อ่ามีสาย ยู เอส บี ของชอบของน้องขิงเพราะชอบฟังเพลงในรถ
ค่ะ ช่วยเหลว
อ่า แล้วก็ตกแต่งภายในหนูว่าเป็นไงบ้างคะนี่เขา
ก็ก็โอเคนะคะก็เป็นเนี่ยก็หนังก็ดี
เออเพราะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น เออเอ้ยคุณ
มันเงาแวบ
คุณแม่ชอบคอนโซลหน้าเขานะ
ทำไมอะคะ
คอนโซลหน้าหนูดูดิเหมือนเขาเย็บหนังเข้าไปอ่ะปกติบางอย่างมันจะเป็นเหมือนไฟเบอร์อย่างเงี้ย
เออจริงด้วยมันเป็นรอยเย็บเนาะ
แต่อันนี้เหมือนเขาเป็นเป็นเย็บหนังเข้าไปถูกไหมคะ
อ่า เขาก็ต้องมี detail นิดนึง
อืมอืมสวยสวย
อันงี้
พวงมาลัยก็เข้าเข้าลงตัวแล้วก็ option การใช้งานก็ง่ายนะคะ
ใช่ อืม
ปุ่ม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 แอร์ปุ่มอะไรยังไง power อะไรเงี้ยก็ง่าย
อืม
เอาซะหน่อยไหมลูกอ่ะ
เนี่ยแต่แต่คือข้างในต้องต้องดูก่อนเลยนะคะว่ามันมันใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมกิ๊บเพราะว่า
เห็นไหม รถร้านเรา
นี่ พลาสติกยังคุมอยู่เลย
อ่าใช่ใช่เขาดูแลรถดีทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูลองเปิด power หน่อยสิ แล้วเปิดแอร์หน่อยร้อนมากเลย อืม โอเค เอ้ยเนี่ยคุณแม่ว่ารถสมัยเนี้ยนะ เครื่องเสียงเครื่องอะไรมันมันมันดีอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะลูก
อ่าแล้วซื้อคันนี้จากเพชรยนต์ได้อะไรบ้างคะ
ซื้อคันนี้จากเพชรยนต์เหรอ อันดับแรกก็คือตอนนี้ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันดับถัดไปก็ มีช่วยผ่อนหกเดือน
เอ้ยลืม ลืมปิดเครื่องอ่ะ
ช่วยผ่อนหกเดือนตอนนี้หกเดือนแรกเนี่ยลูกค้าอาจจะผ่อนแค่เท่าไหร่อ่ะจากเจ็ดพันอาจจะผ่อนอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่พัน
อ่า
หรือห้าพันประมาณนี้เราช่วยผ่อนเดือนคือช่วยผ่อนหกเดือนคือเหมือนกับเราช่วยผ่อนอีกเดือนละสองพัน
อืมอืม อืม
ถ้าเขาถ้าลูกค้าผ่อนเจ็ดพันก็เหลือผ่อนห้าพันไปหกเดือนหกงวดไม่ใช่หกเดือนหกงวดใช่ไหมคะค่ะแล้วก็อีกอันนึงถ้าเราไม่ชอบโปรนี้เราอาจจะเอาโปรที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ซื้อรถวันนี้ผ่อนปีหน้าก็ได้
อืมอืม
อ่าหรือไม่ก็คือขับฟรีเก้าสิบวัน
ค่ะ
ค่ะก็มีโปรเนี่ยหลักๆซึ่งโปรที่เราคิดมาเนี่ยก็คือ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะคะ
โอเค
ค่ะเรา
แต่วันนี้วันนี้
โปรโปรนี้มีเฉพาะเดือนสิงหาด้วยนะ
อ้าวเหรอ จะหมดแล้วนี่
ใช่ค่ะก็คือรีบกันเข้ามานะคะเพราะว่า
ค่ะ
รถเนี่ยได้สภาพดีด้วยได้ คุณภาพสินค้าดีโปรโมชั่นดีนะคะติดขัดอะไรยังไงโทรเข้ามาสำหรับตัวนี้ก็คือเออหนูไม่หนูไม่ดูรีวิวอะไรมองข้างหลังอะไรบ้างเลย
ค่ะ อ่าพาพาดูข้างหลังด้วย ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่า คือรถเราอ่ะ มันเดิมอยู่แล้วไงคุณแม่
อืม
อ่า แต่ให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะ
ดูหน่อยก็ได้ค่ะลูก อืมเป็นไงบ้างคะ
นี่
ก็ปกติ วีออสก็เนี่ยสไตล์กว้างขวาง
ใช่แบน จิกจิกดู
นะคะ อืม นี่คุณแม่ว่าเขาต้องเขาเขานี่รถรถเพิ่งเข้ามาใหม่แน่เลย
ค่ะ
ปกติมันจะต้องมีถาดรองข้างหลังอีกให้อีกเพราะปกติของเราสองคนเนี่ยเวลาเราเรารีวิวทีไรเราก็บอกว่าเราจะแถมถาดรองข้างหลัง
อืม ค่ะเขาอาจจะเอาไปซักเปล่า
อืมใช่เพราะว่ารถน่าจะเพิ่งเข้าแล้วก็ปกติก็คือถ้าดูเราสองแม่ลูกเราจะแถมถาดหลังอยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่เอาประสบการณ์ของตัวเองที่ใช้งานที่เคยบอกอะไปซื้อของบางทีมันแฉะมันอะไรยังไงเรามีถาดรองที่มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรพลาสติกแบบหนาๆหน่อยอะเอามาลอง
ค่ะ อืมอืม ใช่ ใช่ดีกว่า
เออมันจะได้ไม่เปียกไม่แฉะพรมข้างหลังนะคะ
ดีกว่า โดยเฉพาะอาหารที่เป็นซีฟู้ดอ่ะ
ค่ะ
มันจะเหม็นติดเลยอ่ะ แต่ถ้าเรามีอันนั้นก็จะ
คลิปคลิปนี้คุณแม่กับหนูขิงก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องดูรถเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ารถ
อยากเน้นเรื่องดูสเปครถไป อี พี แรก ๆ เลยค่ะ
อ่าเพราะว่าจริงๆนะถ้าอยากได้สเปครถที่มันละเอียดมากไปกว่านี้
ไม่อย่างนั้นคลิปนึงมันจะยาวมากเลยเนาะถ้าเราพาดูแต่ละ
เราก็ เออถูก
detail ของรถแต่ละคันด้วยอะ
อืมเพราะว่าที่ร้านเนี่ย
แต่ยังไงคือถ้าอยากดูละเอียดละเอียดอะก็แจ้งเราได้
ทั้ง ใช่
แล้วเดี๋ยวมีคนพาดูให้
ถูกมีคนช่วยพาดู
เดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคมาคันถัดไปเลยค่ะ
อ่าได้ค่ะก็คือ
คันนี้ก็จบนะที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
สามแสนสี่หมื่นห้าพัน
ลด ลดลงไปจากราคาที่ขายหน้าร้านปกติอีก สองหมื่นสี่พัน บาทสำหรับคลิปนี้เท่านั้นป่ะ
ก็คือราคาแรกก็คือแต่ก่อนนะสามหกเก้าแต่ตอนนี้ลดเหลือสามสี่ห้า
ค่ะ ใช่
อ๋อพร้อมโปรหนักๆโปรแบบสุดๆนะ
ใช่ ใช
วีออสเนี่ยไม่ใช่รุ่นไม่ใช่โฉมเก่านะมันเป็นปรับปรับโฉมปรับอะไรแล้วนะ
่ อื
อ่าแล้วต่อไปอะไรรถ
ม อ่ะวันนี้มาต่อที่อัลติส
รถภูมิใจนำเสนอเลยก็คืออัลติส
อัลติสขับบ่อยมาก
อืมอัลติสราคาเท่าไหร่ครับ
เย่มีเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อ่าเอ้ยกุญแจดูดี
อ่า
อ่าราคาเท่าไหร่คะลูก
ราคาอยู่ที่ สามหกเก้า ค่ะ
สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
แต่คันนี้บอกก่อนว่าตอนแรกที่เข้ามาในร้านเราเราขาย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้เหลือสามแสนหกหมื่นเก้าพันราคาป้ายแดงเยอะเท่าไหร่ลูก
ลดไป ลดไปเกือบ สามหมื่น ราคาป้ายแดง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทโอ้โหก็นี่ก็ลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดิ
นี่คันคันนี้ลดมารอบสองรอบแล้วมั้งที่คุณแม่ปรับให้อะตอนแรกมัน
มันเป็น
สามเก้าห้า เสร็จปุ๊บ
อ่ะรุ่น
มันมาสามเจ็ดห้า ต่ออีก แล้วมันมาสามหกเก้า
รุ่นรุ่นอะไร รุ่นอะไร
รอสักครู่
หนึ่งจุดหก จี
อ่าใช่ใช่ใช่
ปีสองพันสิบสี่ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์อยู่ที่แสนหกหมื่นนิดๆรถที่ร้านไม่ต้องห่วงเช็คศูนย์เช็คสภาพเช็คอะไรได้หมด
อืม อ่าคันนี้ปีอะไรคะ
คันนี้ปีสองพันสิบสี่
อืมแต่ว่าเช็คตลอด
อ่า เช็คศูนย์ตลอดค่ะก็คือเนี่ย
อืมอืม
ดูได้เลยว่าไมล์เมยเราไม่กลับแน่นอนถ้าเป็นไมล์ถ้าถ้าเราจะกลับนะจากแสนหกกว่าแล้วกลับเป็นหลักหมื่นเลยแต่ที่ร้านไม่ทำนะคะที่ร้านเราก็คือมีเท่าไหร่ไม่ไม่สองแสนกว่าก็มีนะแต่ราคาก็จะย่อมเยาลงไปกว่านี้อีก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ มีที่มาที่ไปชัดเจน
นะคะ
มีเล่มทุกคันเนาะ
โอเคใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
คันนี้เอางี้คันนี้คุณแม่เอางี้เลย
อะไร
ถ้าใครซื้อจากบอกว่ามาจากรีวิวแม่ลูกคุณแม่แถมฟิล์มนะคันนี้เอาแค่ทะเบียนนี้นะ
โอเคทะเบียนนี้เหรออันนะเดี๋ยวนะเยอะนำแอบเน้นทะเบียนให้ผู้ชมดูอีกทีอะ
อ๋อเพราะคันนี้ อ๋อ อ่า เฉพาะทะเบียนนี้นะคะได้ราคานี้เราติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยแล้วก็ได้โปรเหมือนกับที่คุณแม่คุยที่เรื่องวีออสอ่ะ
เฮ้ยทำไมวันนี้รถเยอะจัง
เหมือนกันเลย
ไม่เอากำไรเหรอ
เออ เออ เออขายทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ย
อ่ะ
ขายทุกอย่าง
ไปรีวิวข้างใน
ภายในภายในก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ
เบาะหนังครีม
อ๋อเบาะหนังครีมอืม
ค่ะ
เอ้ยแล้วคันนี้คุณแม่ต้องให้เขาขัดให้ใหม่เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงคอนโซลใช่ไหมไม่เป็นไร
ตรงคอนโซลอ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทำเอ่อทำให้ใหม่นะคะ
เดี๋ยว เก็บรายละเอียดให้
ไม่ต้องห่วงนะคะตรงเนี้ย ค่ะแล้วก็ออปชั่นมันก็เอาติดทั่วไปใช้งานง่าย
คุณแม่ไม่พาเปิดเครื่องดูเหรอคะ
ได้เป็นเบาะหนังสีครีม ไม่เอา
เฮ้ยชอบตรงนั้นอ่ะมันเป็นไม้แล้วนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อืมเดี๋ยวคุณแม่เอางี้
มันเป็นลายไม้แล้วตัดกับสีครีมไม่สวยเหรอ
เดี๋ยวคุณแม่เอางี้เดี๋ยวคุณแม่จะโทรคุณแม่จะขอถ่ายรูปคอนโซลหน้าให้พี่ให้พี่แผนกช่างเขาดูนิดหนึ่งว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ
โอเค
ค่ะแล้วก็ไม่สตาร์ทให้ดูนะคันนี้
ป่ะ อ้าวโอเค
เอาไงอ่ะ
อ่ะอ่ะแล้วแต่
อ่ะเอ้ยหนูเดี๋ยวหนูต้องดูกุญแจนี่ก่อนกุญแจเนี่ยมัน
อะไรหนูพาดูแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อของ แล้วเราอยากจะเอาของเนี่ยใส่ท้ายรถเนี่ย
อ่ะ
เราสามารถกดรีโมทได้เลย
ไหน
เนี่ยค่ะให้พี่เขาดูเนี่ยมันจะเป็นรีโมทประมาณเนี้ยเห็นนะคะ
ได้เหรอ
จะมีปุ่มเนี่ย
แล้วกดไปปุ๊บมันเด้งขึ้นมาเลยเหรอ
เห็นไหม
ใช่เหรอเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคะเราไม่ต้องไปไขกุญแจอะไรเลย มันก็จะเปิดให้เราเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อืมเห็น
โอเคพาดูหลังเหมือนเดิม
โอเคคันนี้ก็เหมือนกัน
อุ้ยคันนี้เพิ่งล้างมาใหม่ๆเลย
เออคันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวคุณแม่แถมถาดรองข้างหลังด้วย
ค่ะ
แล้วก็
คุณแม่พักเขาดูอุปกรณ์เครื่องมือไหมมีครบเปล่า
อืมเดี๋ยวนะคุณแม่ดูนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่แถมโอเค
อ่าครบ
มียางอะไหล่มีถุงเครื่องไม้เครื่องมือครบ
เครื่องมือ อ่าครบมีถุงอยู่
อืมด้านหลังนี่สภาพทุกอย่างโอเคหมดนะคะ
โอเคค่ะ
ที่เราบอกว่าบางทีอะผู้หญิงอะเขากลัวการซื้อรถมือสองนะ
ใช่ใช่ใช่คุณแม่พูดถูก
เพราะว่าเขาก็เอ้ยเขาดูรถไม่เป็นอะ เออแต่ทีเนี้ย ถ้ามาที่เราถามเราก็ได้ ถามเซลล์แล้วพี่หนูจะรู้ได้ไงว่ารถไม่ชน
อืม
อ่ามันก็จะมีหลักจุดอยู่ไม่กี่จุดนะคะว่าเอ้ยรถรถไม่ชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ก็คือสบายใจได้ว่าถ้ามาเพชรยนต์มีรถชนไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่มี
ไม่มีแน่นอนนะคะคือสบายใจตรงนั้นได้เพราะว่า
ค่ะ มากมากสุดก็เก็บสีให้
เพราะว่าเราคิดในส่วนมุมที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันว่าเฮ้ยมาดูรถมือสองทั้งทีนึงเนี่ยเขาก็กลัวนะว่ารถย้อมแมวหรือเปล่าเออยังไง
ใช่ใช่ แล้วคือด้วยความที่เราทำรถมือสองเราต้องเข้าใจนะมันมีข่าวเรื่อง
ใช่
รถมือสองไม่ดีก็เยอะนะแต่เราจะทำยังไงให้เราไม่เหมือนเขาอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกใช่เพราะว่าคุณแม่ก็ คุณแม่กับป๊าก็คือดำเนินธุรกิจอย่างนี้มาตลอดเลยนะเพราะว่ากะว่าหนูขิงอ่ะ
ค่ะ อืม
จะต้องมาดำเนินธุรกิจต่อถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอ๊ะทำอะไรที่มันดูโปร่งใส
ใช่
ทำให้อะไรที่มันรู้สึกว่าลูกค้าเชื่อมั่นมันจะอยู่ระยะยาวมากกว่า
ค่ะค่ะ จริงจริง
ดีกว่าเราเอ้ยขายเดี๋ยวเอารถมันมีปัญหามาขายนี่มีปัญหามาขาย
จริง
แป๊บๆเดี๋ยวการการบอกต่อสื่อออนไลน์นี่มันเยอะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนอกจากว่าบางทีมันมันมันต้องแบบไม่ใช่ว่าหลุดแต่ว่ารถมือสองบางทีเราไม่ได้ไปเทสไกลมากอาจจะมีปัญหากระจุกกระจิกนิดหน่อยแต่บางทีเราก็ดูแลให้นะคะพวกเราก็ดูแลให้ปกติอยู่แล้ว
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ก็มีอะไรก็โทรปกปกปกติเรามีอันนี้อยู่แล้วเนาะประกันยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปี
ก็โทรคุยกัน ใช่เพราะเพราะตอนตอนแรกอ่ะขิงมาทำใหม่ๆขิงก็กังวลเหมือนกันเฮ้ยคุณแม่แล้วอย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงรถชนไม่ชนอะไรเงี้ย
สำหรับปีแรกที่ซื้อออกไป ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆอ่ะหนูสบายใจ
มันมีวิธีการดู basic basic เลยนะเอาตรง
ใช่แต่หนูสบายใจอย่างหนึ่งคือฝ่ายจัดซื้อของเราอ่ะคือได้นโยบายมาจากจากจากทาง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 ผู้บริหารอยู่แล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยคุณซื้อรถนะขอนะห้ามรถโดนนะ
อืมอืม
บางทีนะคะเราไปประมูลรถบางทีเจอรถโดนมาเราต้องคืนเลยบางทีอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่คุณแม่พูดถูก
ค่ะนะคะก็คือเราขายรถที่เอ้ยเราเลือกดีๆดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้มันเป็นตัวใหม่แล้วมั้งเนี่ยลูก
คันนี้ก็เป็นสีเอ้ยไม่
วีออส
วีอ
วีออสซึ่งซึ่งโฉมมันไม่เหมือนคันนั้นนะ
ทำไมจะพูดสี อ่าใช่
คันนี้จะใหม่กว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
อ่าได้ได้ได้ตัวตัวใหม่แล้วเป็นเครื่องดูออลเป็นอะไรนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะคันนี้สตาร์ทไว้แล้วเพราะว่าเราเพิ่งเอามาจอดเลย
อ่าคันนี้เพิ่งเข้าเลยเป็น หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
เจ ไมล์อยู่ แปดหมื่นกว่าโลนะคะ
ค่ะ เบาะหนังแล้วนะ
ราคาอยู่ที่แสน สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท รถป้ายแดงคุณแม่ไม่มั่นใจนะ
ค่ะ
อยู่ห้าแสนปลายๆป่ะ
เปิดแอร์เย็น
ไม่หนู
ฮะ
คุณแม่ไม่ไม่มั่นใจ
คันคันนี้คันนี้ป้ายแดงหนูก็ไม่มั่นใจอ่ะ
อ่า น่าจะเป็นห้าแสนห้าแสนปลายๆหรือหกแสนเนี่ย แต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท ได้ปีสองพันสิบเจ็ด
ได้
ด้วยนะ
อืม
แล้วก็ไมล์ก็ยังน้อยอยู่อยู่ที่แปดหมื่นกว่าโล
อ่านี่แปดหมื่นเจ็ด
อืม ได้หมื่นแปดหมื่นกว่า อุ้ยทำไม
แปดหมื่นเจ็ดแปดร้อยสิบห้า
เดี๋ยวนะ โอ้โห แอร์เย็นมากเลย เดี๋ยวขอแอร์นิดนึง
อ้ายฟิน
แม่ลูกขอแอร์นิดนึงเหงื่อเต็มหัวเลย ที่ถ่ายก็จะเป็นลมละ <laughs> วันนี้ค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงนะ
ค่ะ
เพราะเหมือนฝนจะตก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ โอเค เป็นไงก็งานการใช้งานง่าย แล้วก็คันนี้ได้ได้พิเศษอะไรขึ้น
ค่ะ
อ่า ได้พิเศษอะไร
ได้อะไรคะ
อ่ะลองมองมองรอบๆ ได้พิเศษอะไร
ได้อะไร
ได้อะไร
อะไร
ได้อะไร
อ๋อเบาะใหม่เหรอ
เบาะหนัง ได้
บอกไปแล้วเบาะหนังอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวพูดรอ
พูดไปแล้วตั้งแต่ก่อนขึ้นรถ
เออ ได้เบาะได้เบาะหนังดำได้แดง แล้วมีปั๊ม วีออสด้วยอืม
บอกตั้งแต่ก่อนเปิดประตูแล้ว
แต่ วีออสไม่ว่าดีอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่าดูแลรักษาก็ถูก
ใช่จริง
ประหยัดน้ำมันก็ประหยัด
อันนี้คือข้อดีหลักๆของโตโยต้าเลยอ่ะ
อืม แล้วโตโยต้าคุณแม่ชอบอะไรมากที่สุดหรือเปล่า คุณแม่ชอบระบบแอร์
อืม
แอร์ทนมาก
คือรู้สึกว่าโตโยต้ามันเป็นรถที่ซื้อไปแล้วภาระน้อยที่สุดแล้วอ่ะ
ถูก ไม่ต้องมีปัญหาหยุมหยิมให้เราให้เราปวดหัว
จริง
ในความคิดคุณแม่ก็คือมันเหมือนกับว่าอู่ซ่อมก็เยอะ
จริง
ศูนย์ซ่อมก็เยอะ
maintenance ก็ถูก
คือคือไม่ไม่อู่ไหนซ่อมโตโยต้าไม่ได้นี่คุณแม่ว่าไม่รู้จะว่าไงละหนูขิงว่าป่ะ
ก็เตรียมปิดอู่
อ่าโอเคโอเย็นอยู่เลยอะ
ปะ อ่าอ่า
เย็น
ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่จบกันเนี่ย
อ่าเออเหลืออีกคันสุดท้ายเองเฮ้ยรู้สึกวันนี้เราเร็วนะเนี่ย
โอเคปะ วันนี้เราทำ
เฮ้ยไม่ไม่หนูหนูต้องพาดูด้านหน้าด้านหลังด้วยสิ
อะไรอ่าอ่าอ่า
เออ
ดูข้าง
ดูดูดูฝากระโปรงหน้าหน่อยมีอะไรบ้าง
นี่อะไรเนี่ย
อืมลองเปิดให้ดูดิเพราะตัวนี้มันเป็นตัว
อ้าว
ตัวหน้าใหม่แล้ว
หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเอาอันนี้มาให้
โอเคค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ลืมตลอดเลยอ่ะ
ดูเป็นไง
อืม
อืมอุ้ยร้อน เมื่อกี้สตาร์ทรถมา
ร้อนร้อนร้อนเพราะว่าเราสตาร์ทไว้
โอเค
โอเค
โอ้เอี่ยมมากเลยขนาดรถเข้าใหม่ของเรานะคะเนี่ย
เฮ้ย
เออ นี่รถเข้าใหม่นะ
จริงเบอ
ใช่ ปีสองพันสิบเจ็ด
อืม
ตะเข็บเดิมมีคนมาคอยจิกของเราแล้ว แสดงว่ามีลูกค้ามาดูแล้วด้วยเห็นไหมคะ
มีคนมาจิกแล้ว
เออมีคนมาจิกแล้วค่ะ แล้วก็รูเห็นไหมรูกลมปกติ
โอเค
รถสวยงามตลอดนะคะ
อืม สะอาดเครื่องไม่เยิ้ม
ตอนหลังๆมามีมีเขาเรียกว่า
เลยเบอ
เอฟ ซีเราสองคนนะแม่ลูกอ่ะ
ทำไมคะ
เขาก็
เขาบอกให้เราพูดให้รู้เรื่องกว่านี้เหรอ
ไม่ใช่ เขาบอกว่าเอ้ยมาฟังเราสองคนก็เชื่อมั่นนะ
เฮ้ย
คือว่าเราไม่ไม่ไม่โกหกไม่อะไรอยู่แล้ว ก็คือเห็นเห็นยังไงก็บอกอย่างนั้น
ค่ะ อืมอืมอืม
อ่าเห็นยังไงก็บอกอย่างนั้น รถคันนี้ได้สีขาวนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็
อืม
แล้วจะจะมีรถอีกรถหนึ่งนะ
เป็นไรคะ
ที่เป็นหนึ่ง หนึ่งจุดห้า จี มาเยอะมาก
อืม
ประมาณเกือบยี่สิบคัน
อืม
สวยด้วยแล้วก็ได้รุ่น G ด้วย
อืมอืม
แต่รุ่นนี้มันก็จะได้ราคาที่เบาลงมาหน่อยเพราะเป็นตัว J นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือได้โปรโมชั่นเหมือนกันก็คือว่าขับฟรี
โปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวัน
ขับฟรีเก้าสิบวันหรือ
ช่วยผ่อน
ช่วยผ่อน หรือ
อะไรอีกัน
ออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า
โอเค
ดูว่าสเปคลูกค้าจะเข้าแบบไหนนะคะ
ค่ะ
ต้องคุยกันก่อนนะคะว่าบางทีลูกค้าบางคนอาจจะเข้าสเปคนี้ด้วยด้วย
อืมอืมอืม
ด้วยอาชีพด้วยอะไรบางคนอาจจะเข้าอาชีพนี้เดี๋ยวมาถึงก็จะแบบว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ได้นี่ได้นั่นก็คือเราจะมีเหตุผลให้เหมือนกันว่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค
ไม่ได้ด้วยอะไรยังไงจริงๆอยากให้ได้ทุกคนน่ะ
โอเค
นะคะแล้วต่อไปก็คือ
แต่ก็ก็เนาะเราก็อยากให้ได้ทุกคนเหมือนกันแต่ว่าธนาคารเขาก็มี criteria ที่เขาตั้งไว้อะเนาะ
อ่าใช่แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นรถเก๋งรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ
ค่ะ คันนี้คุณแม่ชอบมาก
ของโตโยต้า คือ
Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี
สองจุดศูนย์ จี ราคาอยู่ที่
คันนี้ราคาอยู่ที่ อ่ะ เอาตอนแรกเลยนะ คันนี้ตอนแรกตั้งอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ตอนนี้เหลือแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอ
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทป้ายแดงน่าจะเป็นล้านอยู่นะ
โอ้ ป้ายแดงไม่ต้องพูดถึง ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่เกือบล้านสี่
โอ้เกือบล้านสี่
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ป้ายแดงนะ
โอ้โห
นี่ปีสิบหก
คุณแม่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะราคาไม่ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดอะแคมรี่ราคาแรงกว่านี้เยอะ
อืม ใช่ค่ะเพราะแคมรี่เป็นรถที่คุณแม่ชอบมากที่หนูเคยนั่นน่ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นรถที่ขับนุ่มแล้วก็หนึบมากนะคะคุณแม่จะใช้ประจำแคมรี่เนี่ยเป็นรถที่คุณแม่ใช้นะถ้าใน
ช่วงปกติแคมรี่เราไม่เจ็ดแสนถึงเก้าแสนกว่าๆเลยเหรอคะ
อ่าคือ
เนี่ยเนี่ยเหลือแค่หกสี่เก้าอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างนึงเราได้เป็นสีดำด้วยซึ่งสีดำก็ไม่ใช่ว่าหาง่าย
อืม ใช่
นะคะสีดำก็หายากอยู่
เราคือดูสภาพคืออ่ะถอยไปใหม่
ค่ะ
เอาออกจากร้านนี้ไป
ค่ะ
เพื่อนเราก็ดูไม่ออกอะว่า
ค่ะ
เฮ้ย นี่ปีอะไรอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาก็รู้แค่ว่ารถสภาพดีอะ
อืมถูก
ราคาลดจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคันเนี้ย
เดี๋ยวคุณแม่ขอถ่ายรูปนิดนึง นะคะ
ค่ะ
อ่ะโอเค
แล้วมันมีดียังไงบ้างอ่ะ
ข้างในเป็นยังไงลูก ก็คือรถแคมรี่มันก็เหมือนสไตล์รถผู้บริหารน่ะ
ค่ะ
จะเป็นรถที่น่าจะเป็นขนาดไซส์ที่ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่กว่าทั้งไอ้พวก วีออส พวกไอ้
อืม
อัลติสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อันนี้มันต่างกับเพื่อนๆแล้วนะ
อืม
กุญแจมันไม่มีให้เสียบแล้ว เพราะว่าเราเป็น
มันเป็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 น
Smart
smart engine
Engine ใช่แล้ว
smart engine ก็คือ push start นั่นแหละถูกไหมลูก
ใช่
อืมดู เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเราจะรู้เลยว่าพอแคมรี่เนี่ยการตกแต่งมันก็จะหรูหราขึ้นถูกไหมลูก
เดี๋ยวพามาดูเลย คุณแม่ คุณแม่รู้ป่ะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันแบบสำคัญมา
อะไรคะ
ก
อะไรอ่ะ
ของแคมรี่ซึ่งตื่นเต้นเวอร์ ตอนรู้ครั้งแรกแบบช็อก
อะไร เฮ้ยเปิดแอร์กัน
อ่ะ เปิดอะอะไรปุ่มเต็มไปหมดเลย
ออโต้อยู่นี่ โอเค
<laughs> ใช่หรอ
ใช่
อ่ะนี่ไงอ่ะ
อืม
คุณแม่รู้ป่ะว่าตรงเนี้ย
อืมทำไมคะ
มันมันชาร์จโทรศัพท์ได้
เอาจริงหรือป่ะเฮ้ย
พูดจริงๆ ถ้าเราเอาเคสออกอะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ถ้าเอาเคสออกแล้ววางไว้อะตรงเนี้ยชาร์จโทรศัพท์ได้หนูเอามาชาร์จบ่อยมาก
อ๋อโอเค เอาทำเอาเหรอคุณแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
แคมรี่คันก่อนที่หนูเคยขับอะคือตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็วางวางเฮ้ยเห็นตรงนี้มันมีที่ว่างวางเอ้า
แล้วมันมันบอกอะไรไหมไหม
มัน
สิ ทำไม
Do not charge เนี่ย
Do not charge if there are
Don't charge if there are any metal object between the wireless
อ๋อ
ก็คือก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่อย่าเอาเหล็กอะมาวางทาบไว้หลังโทรศัพท์เราแล้วชาร์จเท่านั้นเองแต่ชาร์จได้ตรงเนี้ย
อืม อ๋ อ เออ ดีดี อืมอ๋อทำไมรุ่นนี้คุณแม่ไม่ขับเหรออ๋อคุณแม่ได้ขับ
ทำคุณแม่ไม่รู้หรอ
คุณแม่ขับตัวแคมรี่ที่มันเป็นไฮบริดแต่ก่อนหน้านั้นนะ
ไฮบริดก็มี
อ้าวจริงหรือเปล่าทำไมอ้าวคุณแม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จริง เฮ้ย
แต่คุณแม่ชอบนะ พวกโตโยต้ามันชอบมีที่วางแก้ว เพราะมีคุณแม่ชอบกินกาแฟบนรถ
เฮ้ยชอบอ่ะ
อืม
แล้วเนี่ยปุ่มอะไรมันก็ปรับได้หมดเลยเนี่ย
หนูเอาลองมาขับไหม
อ่ะเอาอีกแล้ว
เออเราเอาลองไปขับที่ที่บ้านเราดูแต่ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมลูกโควิด
อ่ะ อ่ะ ปรับนอน
เออ
ปรับนอน
เอออ๋อช่วงนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้วเบาะเป็นเบาะ
เป็นไฟฟ้าหมดแล้วทั้งเบาะคนขับทั้งเบาะข้างคนขับ
อ่า อ่าใช่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้าหมด
แล้วก็นี่ก็เป็นลายไม้หมดแล้ว
เออตกแต่งก็คือพอเป็นแคมรี่มันก็ดีไซน์การตกแต่งภายในมันก็จะหรูหราขึ้น
ใช่แบว
ดูพวงมาพวงมาลัยดูอะไรพวกนี้มันก็จะดู
เป็นมัลติฟังก์ชันแล้ว
เออด้วยราคาที่ตอนนี้มันเบาลงมากก็เหมือนหนูเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะราคาตอนเนี้ยอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันหรอ
ค่ะ
หกสี่เก้าป่ะ
หกสี่เก้าหกสี่เก้า
หกสี่เก้าก็ก็เกินครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ
จะจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าสนใจแคมรี่มาดูที่เราได้คือคือบอกตรงๆอ่าแคมรี่เราเยอะคือเราเราเราไปคุยกันข้างนอกไหมคะหรือจะคุยกันตรงเย็นๆเฮ้ยเย็นๆดีกว่าปิดประตูดีกว่าเราสองคนนะ
คำนี้เราก็เยอะนะ เย็นดีอ่ะ อ่าปิดแล้วนะ
เออเอออ่ะโอเคจะได้เย็นหน่อยพี่เขาก็จะได้เย็นด้วยเอออย่างเงี้ยจะได้เย็นๆเราจะได้คุยกับลูกค้า
อ่าโอเค อ่า
นะก็คือบางทีเราเราอยากให้เข้าใจนิดนึงว่ารถเราอ่ะ
ค่ะ
ถูกที่สุดไหม
ไม่
แพงที่สุดไหม
ก็ไม่
ก็คือรถที่ร้านเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราตั้งราคาให้สมเหตุสมผล
ค่ะ
ก่อนที่เราจะตั้งราคารถเราต้องเทียบหลายๆที่
อืมอืมอืม
นะคะ เวลาตั้งตั้งราคารถแหละเรามีบางทีรถปีเดียวกันรุ่นเดียวกันราคาไม่เหมือนกันก็มีคือดูเราดูสภาพร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าใช่จริง
ใช่ค่ะแต่ว่าร้านเราเนี่ยถามว่ารถมีให้เลือกเยอะแต่เราก็เลือกเฉพาะที่มันเป็นที่คิดว่าลูกค้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยประทับใจก็คือรถเดิมแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืมอืมอืม
คือรถเดิมคือเรามั่นใจคือพูดแล้วพูดอีกก็ว่าเอ้ยเรามั่นใจนะว่ารถเราไม่มีโดนมานะคะก็คือสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเราอ่ะได้ลูกได้ได้ลูกค้าที่เป็นแบบว่าเอ้ยพ่อซื้อให้ลูกไปทำงาน
อ่าเยอะนะ
อ่าช่วงนี้เยอะมากก็คือรถที่แบบผ่อนไม่แพงแล้วก็เหมือนกับว่าให้ลูกเขาจะได้ไม่ต้องไปใช้รถสาธารณะ
อืม ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้มันโควิดด้วยอ่ะ
อ่าใช่ได้น้องขิงมาช่วยด้วยอันนี้เขาเขาก็
อืม
เอฟ ซี นะมี เอฟซี
ใช่เบอร์
นะเฮ้ยเราไม่ได้เปิดหน้าบ่อยนานมากแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรช่วงนี้มันโควิด
ช่วงนี้ก็คืออาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตากัน สามสี่ อีพี
ค่ะ
แล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อืมก็คือเป็นโควิดก็คือมันแรงนิดนึงช่วงนี้
อืมอืม
นะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเนี่ยรถสี่คันที่เราเอามาเนี่ยหรือว่าคันอื่นๆถ้าสนใจว่าเอ้ยรถรุ่นไหนโทรมาถามเราก็ได้ว่ามีรถอะไรที่เข้าโปรนี้ไหม
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะให้อาจจะมีฝ่ายขายเขาคอยแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทักเข้ามานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าเอ้ยโปรนี้มันใช้ยังไงอะไรยังไงมันทำยังไงเราถึงจะได้โปรนะคะรถที่เราสนใจเนี่ยมันเข้าโปรไหมหรืออะไรยังไงถามเข้ามาได้เลย
อืม อ่า ซื้อเพชรยนต์มั่นใจได้แน่นอนนี่มองออกไปมีลูกค้ามารับรถแหละ
อ่าใช่แล้ววันนี้ปล่อยรถอะไรคะ
อิซูซุแฮมมิวเอ็ก
อ่า หนูว่าเราสองคนบางทีพูด
ไปเบอร์
พูดรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะ
อืมใช่จริง
อ่า แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็พยายามของเราสองคนนี่จุดมุ่งหมายหลักก็คือสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า
ค่ะ
ค่ะแต่ถามว่ารถมันมีเยอะไปหมดอ่ะไม่รู้จะรีวิวยังไงจะหมดกันอ่ะนะคะก็ถึงบอกว่าเอ้ยสนใจรถรุ่นไหนปีอะไรราคาเท่าไหร่
ค่ะ ใช
อยาก่ผ่อนเท่าไหน อยากดาวเท่าไหร่หรืออะไรยังไงก็คืออยากสนใจรุ่นไหนโทรมาบอกเราเราก็จะพยายามนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้า
อืมโทรมาบอก ค่ะ ใช่ใช่เราจะได้เข้าใจโจทย์ของเขาด้วยประเด็นที่เราอยากรู้อ่ะ
อ่าใช่ใช่
เราจะได้รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรเขาติดตรงไหนเราจะได้เสิร์ฟให้ว่าเอ้ยอันเนี้ยเหมาะนะ
อืม ถูก ถูกค่ะเพราะว่านี่ก็คุณแม่ก็พยายามบอกกับพนักงานนะบอกว่าเวลาเวลาลูกค้าโทรเข้ามาฟังโจทย์ลูกค้าดีๆว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร
ค่ะ อืม อืม
เราเราเขามีโจทย์แล้วเนี่ยเราตีโจทย์ลูกค้าได้ไหม
อืมอืมอืม
เราช่วยเราช่วยเขาแก้ปัญหากับโจทย์ที่ให้มาได้ไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ยถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องมีเหตุผลว่าช่วยไม่ได้เพราะอะไรยังไง
อืมอืมอืม
ถูกไหมคะก็คือตรงเนี้ยต้องพยายามชัดเจนกับลูกค้าว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะแม้กระทั่งการให้โปรเหมือนกันก็ต้องคุยให้เคลียร์ว่าเฮ้ยโปรโมชั่นแบบเนี้ยมันมันใช้ยังไงนะคะลูกค้าจะได้เข้าใจตรงกันว่า
ใช่ อืมอืม เข้าใจ
เฮ้ยโปรถูกต้องไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนมาฝึกเป็นเซลล์แบบป๊าเขาก็เคยบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จากเราคือเราทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ให้เขาอะ
อ่าถูก
คือเราฟังเขาอะ
อ่าคือถ้าฟังเนี่ยคุณแม่ว่าการฟังเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดละ
ค่ะ
เราเราเราฟังก่อนเราฟังแล้วมาวิเคราะห์มาอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันจะมันจะหาแนวทางที่ดีวันนี้เราอาจจะจบกันในรถนะคะเพราะว่าวันนี้อบ
โอเค อืมอืม จริงเหรอเราจบกันในนี้เลยเหรอ
รา ราคาอบมันมันมันคล้ายอะไรรู้มันอบอ้าวมากเลยข้างนอก
งั้นงั้นเราหันมาหากล้องดีกว่า
เว้ย คือคือผู้ชมอย่าอย่าอะไรยังไงกับสองแม่ลูกนี้นะคะหนูหนูถอดแมสตอนจบไหม
<laughs> งั้นเราหันมาหากล้อง ไม่เอา
ไม่เอาโอ้วันนี้เขานี่มาเออโอเคก็วันนี้ก็เราสองคนอะฝากกดอะไร
กดไลค์กดแชร์แม่ลูกรีวิวเพชรยนต์
อืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็มีอะไรยังไงก็อยากแนะนำให้เราพูดอะไรยังไงหรือรถรุ่นไหนปีอะไรยังไงหรือว่าอยากให้เรา
ค่ะ ค่ะ
พูดมุมมองของรถมือสองแบบไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
บอกเรามาได้สองคนนะคะขิงเขาพร้อมหาข้อมูล
ได้ค่ะ จริง
นะคะอีกปีหนึ่งก็จะเรียนจบแล้วเย้จะได้มาช่วยคุณแม่แล้ว
เย้มีเรียนต่อ
<laughs> โอเควันนี้เราสองคนก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบุย